สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เดือดพลั่ก สสหญิงก้าวไกล ตบปากสิระ ดูหมิ่นเหยียดหยาม เป็นประธานกมธ.สิทธิ แต่ไม่เข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน นางสาวสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สสนครปฐม พรรคก้าวไกล ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยระบุว่า จากกรณีที่นางสาวนลินรัตน์ ตู้ทับทิม หนึ่งในผู้ชุมนุมที่เข้าร่วมชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา สวมชุดนักเรียนและชูป้าย หนูถูกครูทำอนาจาร โรงเรียนไม่ใช่สถานที่ปลอดภัยคุณสิระเจนจาคะ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนโดยบอกว่าจะเรียกน้องหมวยเข้ามาให้ข้อมูลต่อกมธ.การกฎหมาย การยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน แต่ในขณะเดียวกันคุณสิระในฐานะประธานกมธ.กลับตั้งคำถามดูหมิ่นและเหยียดหยามศักดิ์ศรีของน้อง โดยถามว่าน้องชอบแต่งคอสเพลย์เพื่อยั่วยุกามารมณ์หรือไม่ ที่เห็นตามภาพเป็นนิสัยหรือเป็นพฤติกรรมของเด็กคนนี้ อย่าให้พ่อแม่ของน้องได้อับอายอีกเลย อย่าทำเลย คิดว่าพ่อแม่ก็อับอายพอแล้ว แต่งคอสเพลย์เพื่อไปยุยงยั่วยวนให้มีการละเมิดทางเพศสิ่งที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดว่าคุณสิระไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเลย การที่น้องออกมาชูป้ายดังกล่าว เขาไม่ได้ทำเพื่อเรียกร้องให้ตัวเองเท่านั้น แต่เขากำลังชี้ให้เห็นว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง และเป็นหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องตรวจสอบและมีมาตรการในการดูแลเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาเด็กนักเรียนที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ บางครั้งไม่ได้แต่งตัวโป๊หรือแต่งตัวล่อแหลม พวกเขาอยู่ในชุดที่มิดชิด หลายครั้งก็อยู่ในชุดนักเรียนที่ถูกระเบียบด้วยซ้ำ แต่พวกเขาก็ถูกทำอนาจารได้ นั่นไม่ได้เกี่ยวกับการแต่งกาย แต่เกี่ยวกับความไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจของคนบางคนเสียมากกว่าและที่สำคัญไม่ว่าพวกเขาจะแต่งตัวอย่างไร ก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ไปล่วงละเมิดทั้งนั้น ในที่นี้หมายถึงการล่วงละเมิดทางกาย และรวมถึงการล่วงละเมิดทางคำพูดด้วย คุณสิระเป็นถึงประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมาย การยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน คุณต้องทราบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของเด็กนักเรียนผู้ถูกกระทำ นี่เป็นเรื่องที่ควรตรวจสอบร่วมกัน ไม่ใช่ไล่บี้เหยื่อผู้ถูกกระทำ ว่าเป็นนักเรียนจริงไหม มีสิทธิ์แต่งชุดนักเรียนหรือเปล่า และโทษน้องว่าทำให้เกิดความเสียหายกับสถานศึกษา นี่เป็นการตีแผ่ให้เห็นถึงปัญหาที่มีมายาวนานและยังมีตลอดมา นอกจากนั้นการแต่งชุดนักเรียนเพื่อคอสเพลย์ก็เป็นเรื่องที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไปและการที่น้องจะแต่งคอสเพลย์ในชุดอื่นๆเพื่อถ่ายแบบนั่นก็เป็นสิทธิของน้องไม่ใช่ข้ออ้างที่จะให้ใครมาล่วงละเมิดทางเพศได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เห็นว่าการออกมาสะท้อนปัญหาเหล่านี้ต้องแลกกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายและนี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เหยื่อผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศไม่กล้าออกมาบอกไม่กล้าออกมาแจ้งความแล้วยิ่งถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องระหว่างนักเรียนกับครูแล้วนักเรียนยิ่งปิดปากเงียบสาเหตุหลักๆมาจากระบอบอำนาจนิยมในโรงเรียนและความเกรงกลัวต่ออิทธิพลของครูผู้อยู่เหนือกว่าปัญหาเหล่านี้จึงยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบัน อยากให้คุณสิระลดอคติและเพิ่มความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นลองคิดดูว่าผู้ที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศรู้สึกเช่นไรหากโดนกระทำแล้วไม่สามารถส่งเสียงเพื่อบอกใครได้เพราะผู้ที่กระทำมีอำนาจมากกว่าถ้าคุณสิระไต่ตรองดีๆคงจะไม่พูดจาดูหมิ่นเหยียดหยามคนอื่นเช่นนี้ไม่อยากให้สภาผู้แทนราษฎรรู้สึกอับอายที่มีประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่ดูหมิ่นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และไม่เข้าใจเรื่องสิทธิมนุษยชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ